สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะบีก็จะพาทุกคนมาออกกำลังกายลดในส่วนของน่องขากันค่ะสำหรับสาวๆนะคะ ที่ตอนนี้กำลังมีปัญหาน่องโตน่องใหญ่ ใส่อะไรก็ไม่สวยรู้สึกว่าไม่มั่นใจที่จะโชว์เรียวขาออกมาให้คนอื่นเห็น ลองทำตามคลิปนี้ดูเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะคะบีอยากจะให้ทุกคนลองสังเกตตัวเองก่อนค่ะว่าน่องของเราเนี่ยมันใหญ่เพราะว่าอะไร ถ้าจับลงไปแล้วมันนิ่มนั่นแสดงว่าใหญ่เพราะไขมันนะคะ นอกจากการออกกำลังกายในคลิปนี้แล้ว เราก็ยังต้องออกกำลังกายอย่างอื่นควบคู่กันไปด้วย รวมถึงคุมอาหารค่ะ เพื่อที่จะให้ไขมันตรงส่วนนั้นเล็กลงนะคะ แต่ถ้าจับลงไปแล้วมันแข็งแสดงว่านั่นคือกล้ามเนื้อค่ะ ฉะนั้นการออกกำลังกายในคลิปนี้อาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการลดขนาดกล้ามเนื้อลงนะคะ แต่ก็จะช่วยในเรื่องของการ Fit and Firm ค่ะ กระชับกล้ามเนื้อในส่วนบริเวณน่องของเราให้ดูเป็นรูปทรงสวยมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าเข้าใจตรงกันแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับวันนี้เราจะใช้เพียงแค่ แปด ท่าออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีเลยค่ะทุกคน โดยท่าแรกเราจะยืนตัวตรงนะคะ แล้วก็เขย่งขาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ทำวนไปให้ครบ สามสิบ วินาทีเลยนะคะ ส่วนภาพด้านล่างจะเป็นภาพตัวอย่างของการเขย่งขาที่ถูกต้องค่ะ โดยเราจะทิ้งน้ำหนักไว้ที่จมูกเท้านะคะ เขย่งปลายเท้าขึ้น แล้วก็ค่อยๆวางส้นเท้าลงค่ะและในคลิปนี้ท่าที่เราใช้เกือบทั้งหมดจะเป็นท่าที่ต้องเขย่งขานะคะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่ขาเราจะเป็นตะคริวเนาะ เพราะว่าระหว่างที่เราออกกำลังกายบีก็จะพาทุกคนยืดกล้ามเนื้ออยู่เป็นระยะระยะค่ะโอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะยืนแยกขาออกอยู่ในช่วงหัวไหล่ค่ะ ย่อตัวลงนะคะ ดันสะโพกไปข้างหลัง แล้วก็เขย่งขาขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ พร้อมนะคะทุกคน ย่อตัวลงค่ะ เขย่งปลายเท้า และยืนขึ้นนะคะ เกร็งหน้าท้อง หลังตรง ดันสะโพกไปด้านหลังค่ะ อย่าให้หัวเข่าเลยออกจากปลายเท้านะคะ ท่านี้นอกจากน่องขาแล้ว เรายังได้บริหารในส่วนของต้นขาแล้วก็สะโพกไปพร้อมๆกันด้วยค่ะอีก ห้า วินาทีนะคะ และในท่าต่อไปเราจะไปต่อที่ท่ากระต่ายขาเดียวกันค่ะ ท่านี้เราอาจจะค่อนข้างทรงตัวลำบากนิดนึงนะคะ แนะนำว่าให้ใช้มือจับไปที่กำแพงหรือว่าพนักเก้าอี้เพื่อทรงตัวไว้นะคะ เริ่มจากการยกขาขวาขึ้นแล้วก็เขย่งปลายเท้าซ้ายขึ้นลงแบบนี้ค่ะ ทำวนไปเรื่อยๆจนครบ สามสิบ วินาทีเลยนะคะ โอเคค่ะ ท่าต่อไปก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แต่เราจะเปลี่ยนเป็นยกขาซ้ายขึ้นค่ะ แล้วก็เขย่งปลายเท้าขวานะคะ พร้อมนะทุกคน เริ่มค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปพักยืดกล้ามเนื้อกันค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการก้าวขาซ้ายออกมาก่อนนะคะ งอเข่าเล็กน้อยค่ะ ขาหลังเหยียดตรงนะคะ ปลายเท้าชี้มาด้านหน้า พยายามกดส้นเท้าหลังให้ติดกับพื้นนะคะ แล้วค้างไว้อย่างนั้นเลยค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ค้างไว้เลย ต่อกันเลยนะคะ โดยเราจะทำท่าสควอตแล้วก็เขย่งขาเหมือนกับท่าที่ผ่านมาค่ะ แต่รอบนี้นะคะ เราจะย่อตัวลงแล้วก็เขย่งขาโดยที่ไม่ยืนขึ้นค่ะ ค้างเอาไว้อย่างนั้นนะคะ ท่านี้ค่อนข้างจะเมื่อยเลยค่ะ แต่บีเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอน สู้ๆนะคะ อีกอึดใจเดียวค่ะทุกคน โอเค เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาต่อกันที่ท่าลังค่ะ โดยการก้าวขาขวาออกมาด้านหน้านะคะ ย่อตัวลง เขย่งปลายเท้า หลังจากนั้นยืนขึ้นค่ะ ทำวนไปให้ครบ สามสิบ วินาทีเลยนะคะ ย่อตัวลง เขย่งปลายเท้า และยืนขึ้นค่ะ อย่าลืมนะคะ หัวเข่าไม่เลยออกจากปลายเท้า หลังตรง เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยค่ะ ครบแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนจากขาซ้ายเป็นก้าวขาขวาออกมาด้านหน้าค่ะ ย่อตัวลง เขย่งปลายเท้าและยืนขึ้นนะคะ พร้อมนะทุกคน เริ่มเลยค่ะ อีกสิบวินาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปพักยืดกล้ามเนื้อกันค่ะ เริ่มจากการก้าวขาซ้ายออกมาด้านหน้าก่อนค่ะ เปิดปลายเท้าขึ้น ส้นเท้าติดกับพื้น ค่อยๆโน้มตัวลงใช้มือแตะไปที่ปลายเท้านะคะ ขาขวางอเข่า ขาซ้ายเหยียดตรงค่ะ ค้างไว้อย่างนั้นเลย เปลี่ยนข้างนะคะ เหมือนเดิมเลย ก้าวขาขวามาด้านหน้า เปิดปลายเท้า โน้มตัวลงใช้มือแตะไปที่ปลายเท้า และค้างไว้ค่ะ โอเคค่ะ เหลืออีกเพียงแค่สองท่าเท่านั้นค่ะทุกคน โดยในท่าต่อไปนะคะ เราจะยืนตัวตรงเขย่งปลายเท้าไว้ค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆใช้ส้นเท้าแตะสลับซ้ายขวาแบบนี้นะคะ โดยเราจะลงน้ำหนักที่จมูกเท้าและใช้ส้นเท้าแตะเบาๆเท่านั้นค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ยืนแยกขาออกค่ะ เปิดปลายเท้า ย่อตัวลงนะคะ แล้วก็เขย่งขา หลังจากนั้นยืนขึ้นค่ะ ทำวนไปให้ครบ สามสิบ วินาทีเลยนะคะ ท่านี้เราจะได้บริหารในส่วนของขาด้านในไปด้วยเลยค่ะ สิบวินาทีสุดท้ายนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เก่งมากค่ะ จบแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าอยากให้โดนมากขึ้น บีแนะนำว่าให้ทำวันละสองรอบขึ้นไปค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ คุมอาหารควบคู่กันไปด้วย รวมถึงหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่จะทำให้น่องของเราโตขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย